วิธีแก้หม้อข้าวนะครับ ไม่เด้งนะครับ ส่วนมากก็จะซื้อใหม่นะครับ สะดือมันนะ แต่ดูๆ แล้วนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเราเอาก้นมันออกเนี่ยนะครับ เอาหม้อมันออกเนาะ หม้อในอะ ไส้ในมันอะ มันจะกดแล้วมันจะเด้งเนาะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้มันไม่เด้ง บางทีก็เด้งนะครับ ก็คือ <coughs> มันดัดลงไปเยอะเกินนะครับ เนี่ย บางทีก็เด้ง บางทีก็ไม่เด้ง ก็ให้เราดัดขึ้น ก็นี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่ บางทีก็ค้าง บางทีก็ไม่ค้างนะครับ เห็นไหม มันจะมีเหล็กดูดอยู่ข้างในหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็เดาๆ ผมยังไม่เคยแกะนะครับ ก็คือเวลาเนี่ย พอถึงตรงนั้นของมันนะครับ เหมือนตัวเก่านี่นะครับ เนี่ย ตัวเก่าเนี่ย ก็คือมันลงไปเยอะ เห็นไหมครับ เนี่ย ปกติมันก็จะดูดปั๊บเลย ถ้ากดลงไปเนี่ย กดลงไปปั๊บ มันก็จะดูดค้างเลย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดมันไม่ถึงนะครับ กรณีที่มันไม่ถึงก็คือมันจะ ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาปั๊บทีนี้ <coughs> เรากดลงไปยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เรากดอาจจะไปยังไม่ถึงครึ่ง มันก็เลยเด้งดึงดึงดึง เนี่ยมันพอกดไปปั๊บเนี่ยมันไม่ถึงครึ่งใช่ไหมครับ มันก็เลยเด้งกลับได้ อันนี้ก็คือมันจะเด้งกลับ ก็คือมันปกตินะครับเนี่ย แต่นี่มันค้างเลย เพราะว่า <coughs> แบบนี้ก็ไม่ได้ ก็คือเด็ดดัดให้มันคืนมา ดัดให้มันงอคืนมาอีกนะครับ เนี่ยมันลงไปลึกเกินนะครับ แบบนี้มันก็คือลงไปลึกเกิน ก็ดัดขึ้นอีก ดัดขึ้นก็เอาอย่างนี้นะครับ เนี่ย กดลงนะครับ เดี๋ยวมันโดนตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวเสียหาย ลงไปละ ทำไม่แน่นนะครับ ทำไม่แน่น กดลงไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะชนก่อน ก็จะไม่ค้างละ ทีนี้นะครับ เนี่ยจะไม่ค้าง เห็นไหมครับ จะไม่ค้างละ ยังไงก็ไม่ค้างนะครับ เพราะว่ามันจะลงได้หน่อยเดียว เห็นไหมครับ จะลงได้หน่อยเดียวเนี่ย จะลงได้หน่อยเดียว ถ้าเกิดตัวนี้ลงมามิดพอดี มันก็จะถึงกันพอดี ทำให้มันกดปกติลง กดลงหน่อยเดียว มันก็จะดูดตึ๊บกันเลย เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะหน้ามันชิดกันพอดี โอเคนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับ กรณีที่มันไม่เด้งนะครับ